หมอมีเรื่องราวของคุณปู่คนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Stamatis Moraitis นะครับเป็นคุณปู่ที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะครับคุณปู่คนนี้เนี่ยมีอายุยืนเกิน100ปีนะครับไม่ใช่อายุเกิน100ปีธรรมดานะครับเรื่องราวของเขาเนี่ยเริ่มต้นมาจากช่วงยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับคุณปู่ Stamatis ในสมัยนั้นนะครับยังหนุ่มๆเนี่ยก็ได้เข้าร่วมสงครามแล้วก็เป็นทหารผ่านศึกนะครับและท่านก็เกิดอุบัติเหตุทำให้มือของท่านนะครับมีความผิดรูปไปนะครับและหลังจากที่จบสิ้นสงครามโลกครั้งที่2แล้วนะครับคุณ Stamatis ก็ตัดสินใจอพยพเข้าไปหางานทำในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับตอนนั้นก็ไปทำงานเป็นแรงงานนะเป็นช่างทาสีนะครับเข้าไปในฐานะของคนงานต่างด้าวนั่นเองนะครับที่มาจากเกาะอีคาเรียประเทศกรีซนี่เองนะครับและคุณ Stamatis ก็ทำงานทาสีเป็นช่างทาสีไปเรื่อยๆนะครับต่อมาอีกหลายปีก็ย้ายไปทำงานในฟลอริดานะครับระหว่างที่เขาหาเงินหาทองได้เขาก็พยายามที่จะรักษามือที่ผิดรูปของเขาไปด้วยนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็ได้แต่งงานกับผู้หญิงที่เป็นคนต่างด้าวด้วยกันนะครับเธอคนนี้เนี่ยชื่อว่าเอลพินิกี้นะครับก็อยู่กินด้วยกันจนกระทั่งมีบุตรด้วยกัน3คนด้วยกันนะครับก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับแล้วก็การงานก็เจริญรุ่งเรืองนะครับแต่แล้วเรื่องราวของเขาก็มาพลิกผัน10 กว่าปีผ่านไปหลังจากที่เขาได้ทำงานหาเงินทำมาหากินอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเขามีอาชีพช่างทาสีจะต้องสัมผัสกับสารเคมีต่างๆอยู่ตลอดเวลาทุกวันวันละหลายๆชั่วโมงนะครับและเขายังมีพฤติกรรมในการสูบบุหรี่เนี่ยถึงวันละ3ซองด้วยกันนะครับอยู่มาวันหนึ่งคุณ Stamatis ก็มีอาการหายใจลำบากมีอาการเหนื่อยง่ายนะครับพอหลายๆวันผ่านมาเขาก็เริ่มรู้สึกผิดปกตินะเขาก็เลยไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลและคุณหมอก็ได้วินิจฉัยว่าคุณ Stamatis เป็นมะเร็งปอดระยะลุกลามนะครับคุณหมอถึง9ท่านด้วยกันยืนยันว่าคุณ Stamatis เป็นมะเร็งปอดอย่างแน่นอนนะครับและคุณหมอหลายท่านก็บอกว่ามะเร็งปอดระยะลุกลามแบบนี้นะครับน่าจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน 6-9 เดือนเขาก็เลยชวนภรรยาเนี่ยกลับไปอยู่ที่เกาะอิคาเรียกับคุณแม่ของเขานะครับในเวลาต่อมาเขาก็ได้เดินทางพร้อมกับภรรยาแล้วทิ้งลูกๆทั้ง3คนที่มีหน้าที่การงานนะครับให้อยู่ที่สหรัฐอเมริกาต่อไปนะครับหลังจากที่เขาได้เดินทางกลับไปที่ประเทศกรีซหรือเกาะอิคาเรียแล้วเนี่ยเขาก็ไปพักกับที่บ้านของคุณแม่นะครับแล้วก็จะมีพื้นที่เป็นไร่องุ่นเนี่ยประมาณ2 เอเคอร์นะครับคนที่นั่นเนี่ยจะมีอาชีพในการทำสวนนะครับทำไร่องุ่นเป็นหลักเลยนะครับและคุณ Stamatis ด้วยความที่แรกๆนะครับเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับจิตใจห่อเหี่ยวหมดเรี่ยวหมดแรงนะก็ นอนติดเตียงอยู่อย่างนั้นนะครับด้วยความที่เขาไม่มีกำลังใจที่จะมีชีวิตแต่ด้วยความที่นอนอยู่เฉยๆเนี่ยหลายวันหลายวันเข้าก็เกิดความเบื่อหน่ายคุณ Stamatis ก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็เริ่มมาหาอะไรทำเพื่อคลายเครียดคลายเหงานะครับลุกขึ้นมาปลูกผักด้วยความเบื่อหน่ายนะและในระหว่างนั้นเนี่ยนอกจากจะทำงานอดิเรกนะครับเดินไปหาเพื่อนไปคุยกับเพื่อนหรือบางทีเพื่อนเก่านะครับก็มาเยี่ยมพอรู้ข่าวว่าคุณ Stamatis เนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้านนะครับก็มีการพูดคุยไปมาหาสู่อย่างนี้กันทุกวันนะครับเป็นเรื่องปกติจนกระทั่งเลยผ่านไปเป็นเวลา 1-2 เดือนคุณ Stamatis ก็ต้องแปลกใจว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแต่ทำไมถึงรู้สึกกระปรี้กระเป๋าหลังจากที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะอิคาเรียนะครับรู้สึกสดชื่นขึ้นรู้สึกมีความสุขมากขึ้นหลังจากที่เขาใช้ชีวิตบนเกาะนั้นผ่านไปทุกวันทุกวันชีวิตประจำวันของเขาก็จะมีการปลูกผักทำสวนนะครับนะแล้วก็ทำกับข้าวกินเองนะครับด้วยความที่เป็นชีวิตที่ slow life ไม่มีอะไรทำนอกจากการใช้ชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณ Stamatis ก็มีการทำอาหารกินเองด้วยนะครับและคนกรีซเนี่ยมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งในการจิบไวน์นั่นเองนะครับทุกเย็นเนี่ยคุณ Stamatis ก็จะจิบไวน์ร่วมกับเพื่อนแล้วก็พูดคุยกันชีวิตของเขาในตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าแทบจะลืมนับเวลาวันสุดท้ายของชีวิตไปเลยนะครับหลังจากที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในชีวิตบั้นปลายนะครับ6เดือนผ่านไปคุณ Stamatis กลับยังไม่มีทีท่าว่าจะล้มป่วยแล้วยังมีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นอีกด้วยนะครับคนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายผ่านไป6เดือนควรที่จะต้องซูบผอมนะครับมีกล้ามเนื้อลีบนะนอนติดเตียงนะครับเป็นภาพชินตาของคนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแต่ไม่ใช่กับคุณ Stamatis เขาไปตรวจร่างกายพบว่าไม่มีมะเร็งหลงเหลืออยู่ในร่างกายเขาอีกเลยเอ็กซเรย์ปอดของเขาเนี่ยมะเร็งหายไปอย่างน่ามหัศจรรย์นะครับการหายไปของมะเร็งเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากเวทมนต์ของเกาะเกาะนั้นหรือเปล่าหมอจะมาไขความลับเรื่องนี้ให้ฟังครับ